สวัสดีครับ ระยองโค่ยฟู้ดครับ เตรียมแพ็คลงกล่องทั้งหมด ห้า กล่องนะครับ ออกจัดส่งให้กับ dealer วี ไอ พี ของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ เขตมีนบุรีครับ ล็อตนี้ขอบพระคุณคุณมดเอ็กซ์นะครับ จาก koi to you มีนบุรี เพื่อนๆทุกท่านที่ใช้กันอยู่อย่างต่อเนื่องก็จะทราบกันดีนะครับ ระยองโค่ยฟู้ด เกล็ดเงางามครับ ผิวขาวโครงสร้างล่ำสมส่วนโตตามวัยนะครับ ที่สำคัญโตตามวัย ปลาที่มีน้ำหนักปลาที่มี อายุนะครับ ที่เริ่มเคลื่อนไหวช้า ได้กินระยองโค่ยฟู้ด ที่มีแหล่งอุดมไปด้วยวิตามินนะครับ เกรด คุณภาพ ปลาจะมีความคึกคักกระปรี้กระเปร่า นะครับ และรวมไปถึง คอลลาเจนนะครับ ที่ปลาที่เรารักกินเข้าไปแล้วเนี่ย จะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ จะส่งผลถึงเกล็ด ผิวของปลา จะสวยนะครับ จะมีความเงางามในตัว สุขภาพปลา จะดีทำให้เพื่อนๆประทับใจแน่นอนนะครับ เมื่อกินไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ เข้าสู่เดือนที่สอง เพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ที่ประทับใจและจะใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่มีนบุรีต้องบอกว่า คุณมดเอ็กซ์นะครับ koi to you เป็น วี ไอ พี dealer อีกท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมียอดในการจำหน่ายและมีผู้ใช้จริงนะครับ อย่างต่อเนื่องกันมาหลายล็อตด้วยกัน ซึ่งล็อตนี้ก็เป็นล็อตที่ห้าเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ชาวมีนบุรีก็สามารถเข้าไปช็อปกันได้อย่างเช่นเคยนะครับ ที่ koi to you นะครับ เราลงของเติมของให้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่นั่นไม่เคยขาดนะครับ ระยองโค่ยฟู้ด ขอบพระคุณคุณมดเอ็กซ์นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกๆท่านครับ ระยองโค่ยฟู้ดขอบพระคุณครับ